สวัสดีค่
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 ะพบกับพวก
ะ
ะ
เราผู้หญิงยกกำลังแจ๋
ผู้หญิงอยู่กำลังแจ๋ววันนี้ย่ามีความอยากอยากซดอะไรที่มันร้อนๆระดับหนึ่งเอาแบบลิ้นไม่
ว
งั้น
พองนะ
ได้จ้ะ
เอาก๋วยเตี๋ยวเลยความร้อนอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ องศา
ซึ่งบูมได้วัดมา
เลิศ
กำลังพอดีใช่
แล้ว อ่า
สดให้คล่องคอหรือต้มเลือดหมู
อ่ะ
ฉ่ำๆเช้าๆแบบนี้อยากกินเลย
เออ อยากกิน
หรือ
อะไร
หรือ
จะเป็น
อีกอ่ะ
หรืออะไร
แบบอะไรอร่อยอร่อย
ด
เอ้ย
ี
แต่บอกเลยอร่อยมากคือแบบว่าร้อนนะแต่เป็นความร้อนที่ย่าจะต้องอยากจะซดอยากจะกินอยากจะกินทุกวันเลย
อ่า
โอ้โหแต่ว่าอยากกินแน่นอนเมื่อกี้พูดแล้วต้มเลือดหมูพาไปกินต้มเลือดหมูร้านนี้ดีกว่านะคะร้านชิมต้มเลือดหมูค่ะแถวกาญจนาภิเษกนั่นเองชิ้นใหญ่ให้เยอะน้ำซุป
อืม ใช่ อยากกินแบบเลือดหมูก้อน
ไปค่ะ
ของเราก็จะเป็นแบบ ต้มเลือดหมูทุกอย่างเนี้ยค่ะใส่เครื่องในอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีต้มเลือดหมูล้วนแล้วก็เซี่ยงจี้ที่แบบเราจะแบบหั่นชิ้นมาแบบใหญ่เลยจะเป็นจีนค่ะก็คือรสชาติเราจะแบบเชงเชงอย่างเงี้ยค่ะ
ร้านนี้เขาบอกเลยชิม อุ๊ย แล้วแบบเป็นเหมือนน่ารักน่ารักคุณเป็นบริการต้มเลือด
ๆร้านเก๋ๆเหมือนร้าน Bakery
อุ้ย
หมูที่ใส่วัตถุดิบทุกอย่างแบบจัดเต็มนะคะชิ้นใหญ่เต็มคำ
เนอะ เหมือนร้านกาแฟ
น้ำซุปกลมกล่อมนะคะ เป็นแบบสไตล์จีนคุณร้านนี้ค่ะแนะนำว่าไปแล้วต้มเลือดหมูใส่ทุกอย่าง
โอ้โห เห็นไหม
สั่งเลยเครื่องแน่นๆเน้นๆตับเซี่ยงจีเลือดหมูมาเป็นก้อนสดน้ำซุปนะคะ
เนี่ย ชิ้นใหญ่เนี่ยเห็นไหมที่ย่าบอกอ่ะอยาก อยากกินเลือดหมู
หอมคล่องคอสุดๆเลยล่ะค่ะ
โอ้โห
นี่แล้วเขายังมีนะคะ ตือฮวนเกี้ยมฉ่ายค่ะเครื่องในลวกจิ้ม
โอ้โหอยาก
ข้าวแห้งดำเนินสะดวกคุณ ต้มเล้งแซบอุ๊ยอันนี้ก็อยากกินนะคุณ
เฮ้ยนะกินเนี่ยข้าวแห้ง
ไอ้ไอ้ข้าวต้มแห้งนี่อร่อยมากนะ
ดีนะ
แล้วต้องราดกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนิดๆน้ำพริกโอ้
แล้วก็แล้วก็ซดเล้งอย่างเงี้ย
โอ้ตาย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 แล้วก็อันนี้เมนูที่บุมอยากกินคือข้าวหมูก้อนทอดคุณ หมูสับก้อนทอดนะคะ
จริง
หอยจ้อปู แล้วก็มีลูกชิ้นทอดด้วย
อ่า
วัตถุดิบของเขานะคะ สดใหม่นะคะ เครื่องในของเขาไม่มีกลิ่นคาวเลยคุณ ไปกันได้ แต่ว่าร้านหยุดทุกวันจันทร์นะคะ เปิด แปดโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มนะคะ อยู่ในปั๊มเชลเลยคุณถนนกาญจนาภิเษกนะคะ ตรงข้ามกับพาซิโอ
ชอบก้อนใหญ่ๆอ่ะเลือด
ชอบเลื่อนก้อนใหญ่เนาะ
เนาะ
แล้วตักน้ำจิ้มน้ำส้มแบบราดลงไปกับเครื่องในโอ้โหดีแม่
โอ้โหที่สุด ที่สุดงั้นเดี๋ยวไปอีกร้านนึงอันนี้ก็ร้อนเหมือนกัน
ร้อนๆอร่อย
เหมาะกับคนที่แบบชอบซดอะไรร้อนๆใครที่เป็นสายเนื้อร้านนี้ห้ามพลาดร้านเกาเหลาเนื้อธัญรสค่ะ
อืม
ขั้นแรกก็คือเราให้ความสำคัญกับความสดสะอาดใหม่ของวัตถุดิบ แล้วก็จะมาเด่นที่เนื้อใช้เวลาตุ๋นคือนานมากแล้วตุ๋นกับเครื่องเทศพิเศษของร้านเลยค่ะ เวลาทานมันจะไม่มีกลิ่นคาวเนื้อ ก็คือจะเป็นรสชาติที่นุ่มอร่อยฉ่ำแล้วก็มีกลิ่นของเครื่องเทศติดนิดๆค่ะ
นี่แหละใครเป็นสายเนื้อนะใครชอบกินเนื้ออยากหาเกาเหลาเนื้อดีๆต้องร้านนี้ค่ะร้านเกาเหลาเนื้อธัญรสนะคะขายเกาเหลาเนื้อที่มีความหอมนุ่มแล้วก็ฉ่ำแล้วก็ที่สำคัญ
โอ้โห
ที่สำคัญคือสะอาดทุกอย่างเลยเขาตุ๋นด้วยเครื่องเทศจีนมีความจุยซี่สำหรับใครที่เป็นเครื่องใน lover ร้านนี้มีให้เลือกเยอะมากแล้วเขาเสิร์ฟแบบชิ้นใหญ่เปื่อยนุ่ม
อุ้ยแล้วเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่น้ำน้ำใสใส
ยุ่ยเลิศ น้ำต้องน้ำแบบนี้เขาเสิร์ฟทั้งเกาเหลาแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวค่ะเมนูที่แนะนำคือเกาเหลารวมเนื้อมีเนื้อตุ๋นเอ็นแก้วลูกชิ้นไส้ม้ามตับสบายนางจบที่ชามนี้ได้เลยทานคู่กับซอสพริกศรีราชาโอ้โหรสหรือจะสั่งอะไรส่วนต่างๆมาแบบเป็นจานๆก็ได้นะคะเขาก็จะเสิร์ฟพร้อมกับผักบุ้งลวกมาให้ด้วยส่วนใครที่อาอยากจะได้เป็นแบบว่าเป็นตุ๋นเป็นแบบหม้อเป็นแห้งเขามีครบเลยนะคะมีหมูตุ๋นแยกหม้อถ้าไปถึงสั่งได้เลยคือบะหมี่หมูแห้งนะคะหรือจะเป็นอะไรหมูลวกจิ้มก็มีเหมือนกันนะคะลูกชิ้นปิ้งก็มีทั้งปิ้งหมูปิ้งเนื้อร้านเปิดทุกวันค่ะ สิบโมงเช้าจนถึง สองทุ่มอยู่ในโครงการ ห้าสิบสี่ วิลล่าซอยลาดกระบัง ห้าสิบสี่ นะคะ
เปลี่ยนโหมดมากินอาหารยุโรปบ้างคือเหมาะนะแบบว่าเคยเดินแถวๆยุโรป
อ่าเป็นตอนนี้ย่าเป็นเหมาะยุโรปละ
ยุโรปไปทางยุโรปละสปาเกตตี้อย่างเงี้ยสเต็กสลัดพิซซ่าแล้วร้านเขาบอกน่ารักมากชื่อร้าน
เออ ค่ะ
Bottega del Gusto ค่ะ
อาหารยุโรปสไตล์อิตาเลียนนะครับมีอาหารมีทั้งอาหารอิตาเลียนฝรั่งเศสอาหารอังกฤษนะสามารถพาครอบครัวมาทานได้พาคุณพ่อคุณแม่มาทานได้สังสรรค์ในแบบเพื่อนฝูงก็ได้ครับจะมีดนตรีสดทุกวันศุกร์เสาร์สำหรับไฮไลท์เมนูของร้านเรานะครับขาแกะตุ๋นไวน์แดงเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านใครที่ผ่านผ่านไปผ่านมาย่านนี้แวะได้เลยนะครับที่โครงการแอทแปดสิบสอง งั้นก็ขอฝากร้านไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ร้านอาหารสไตล์ยุโรป homey ค่ะ
โอ้ยน่ารัก
อบอุ่นเหมือนไปทานข้าวบ้านเพื่อนเลย
ถ้าถ่ายหน้าร้านอะคนไม่รู้ว่าแพทอยู่กรุงเทพไม่ไม่รู้ว่าอยู่
ใช่คิดว่าเราอยู่
เออ
ประเทศไทย
ฉันอยากแต่งตัวเป็นมาริลีนมอนโรกางร่มแล้วก็
จริง ใช่แล้
เออ
ไปถ่ายหน้าร้านเขาเลย
วจะเหมือนว่าเหมือนเธออยู่อิตาลีเลยนะฉันจะบอกให้เออ
จริงแล้วเธอก็ไปโลหน้าโลหลังตรงนี้ได้เลย
โลนะโลลังคือร้านเนี่ยเปิดมาสี่เดือนแล้วด้วยความตั้งใจที่อยากจะแบ่งปันรสชาติอาหารดีๆในบรรยากาศแบบเป็นกันเอง
อือหืออือหืออือหือ
ตัวร้านตกแต่งโทนอบอุ่นรายล้อมด้วยภาพวาดสื่อถึงความเป็นยุโรปพร้อมแบบมีเพลงบรรเลงเบาๆแบบเหมาะกับการสังสรรค์แบบครอบครัวหรือกลุ่มเพื่อน
อือหือ
ดูดีมากเลยว่ะ
เมนูแนะนำก็ดีดีสปาเกตตี้กุ้งแม่น้ำค่ะผัดแบบไฟลุกถึงเครื่องเส้นหนึบเด้งน้ำซอสเข้มข้นกุ้งตัวใหญ่ๆซอสเต็มคำแบบนี้เลยสเต็กเนื้อเนื้อก็มาแบบนุ่มๆชุ่มฉ่ำแล้วเขาย่างแบบกำลังดีขาแกะไวน์
อือหือ
ริบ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 
แดงเขาก็มีสิเออรสเข้มข้นหอมซอสเนื้อแกะนุ่มซี่โครงหมูบาร์บีคิว
โอ้ยอันนี้น่ากินอ่ะ
ซอสเข้มข้นขาแกะไวน์แดงเนี่ย
แกะ อันนี้ขาแกะบูมชอบมากเลยอ่ะ
โอ้โห แล้วดูนุ่มจังเลยอะแล้วก็ยังมีสเต็กปลากระพงซอส beurre blanc นะคะ เป็นซอสเนยขาวหอมมันตัดเลี่ยนด้วยกลิ่นไวน์ริซอตโต้ทรัฟเฟิลฟัวกรามีความ creamy หอมทรัฟเฟิลสลัดบูราต้า สาวๆรักสุขภาพ
ของโปรดบูมเลย
มีมะเขือเทศที่พวกเราชอบ สดชื่นจากมะเขือเทศสด และนุ่มละลายด้วยชีสคุณภาพเลยจ้ะ พิซซ่า Parma ham rocket ค่ะแป้งบางเป็นสูตรที่ทางร้านเขาทำเองแบบ
บางกรอบ
homemade เลยนะคะ ร้านเปิดทุกวัน สิบเอ็ดโมงถึงสี่
น่ารักเนาะร้านอ่ะ
ทุ่มค่ะ พิกัดร้านอยู่พัฒนาการซอย แปดสิบสอง ในโครงการ แอท แปดสิบสอง ถนนพัฒนาการ
พออะไรที่เป็นพัฒนาการฉันก็จะพูดว่าใกล้บ้านเธอ
ไกลอยู่
ก็เหมือนว่าอะไรอยู่แถวพระรามสามก็คือใกล้บ้านฉัน
พัฒนาการมันยาว
อะไรอยู่ราชพฤกษ์คือใกล้บ้านย่า
ใช่ใช่
ได้
ไป
อ่ะ
ย่านราชพฤกษ์ก็ได้ใกล้บ้านย่า
เออใกล้เลย
ราชพฤกษ์ไกลบ้านย่าดีกว่านะคะ ร้านนี้ JUNYA Bake and Brew นั่นเองนะคะ เขาบอกว่าคือเขาจะทำพวกแบบว่าของหมักดองคุณ
เหรอ
ไม่ว่าจะเป็นแบบชาหมัก ขนมปัง อาหาร เครื่องดื่ม ต้องไปลอง คอนเซปต์ของร้านเขาเนี่ยจึ้งมาก การหมักดองจะเป็นยังไงไปดูค่ะ
ก็ได้สุขภาพด้วยแต่ว่าก็จะไม่ได้เป็นเชิง healthy จ๋าขนาดนั้น มันก็ยังคงจะมีของทอดบ้างอะไรบ้าง แต่อยากให้ทุกคนมาทานแล้วก็อร่อยค่ะ แล้วก็แล้วก็อย่างน้อยเรารู้ที่มาที่ไปของอาหารที่เราทานนะคะ
คือการหมักดองในที่นี้ของเขาว่าคือคือการเขาเรียกว่าอะไรนะเลี้ยงจูจุลินทรีย์
ร้านน่ารัก จุลินทรีย์
นึกออกป่ะเขาเนี่ยมุ่งมั่นจากชา
นี่ไง
ใช่เนี่ย
หมักจุนยะค่ะจนคือเริ่มต้นเลยคือเป็น
อ่ะอย่างแป้ง
นี่
ชาหมัก
ก็ต้อง
ซาวโด
ก่อน
เห็นไหม
แล้วก็เลยกลายเป็นร้านอาหารในคอนเซปต์ของการหมักก็คือ JUNYA Bake and Brew นั่นเองนะคะจะเป็นอาหารแนว comfort food เล็กๆริมถนนราชพฤกษ์นะคะจุดเด่นของเขาก็คือเขาจะใช้ของหมักค่ะคุณ
อุ้ย กิน เออเออ
ของหมักก็คือการเพิ่มโปรไบโอติกให้ร่างกายเขาก็เอาไอ้สิ่งนี้มาเป็นส่วนประกอบของอาหารอย่างเช่นขนมปัง sourdough อย่างเงี้ยก็คือเลี้ยงยีสต์เองหมักให้มัน
อืม
ดี
เติบโตเองไฮไลท์เลยนะคะที่เขาเนี่ยอบสดใหม่ต่อวันเลยนะคะด้านนอกจะกรอบนุ่มด้านในนะคะ sourdough ของเขาเนี่ยมีให้เลือกถึงหกรสชาติมี plain นะคะ whole wheat เลมอนผสมงาขี้ม่อนแคนเบอรี่วอลนัทนะคะพริกเผาชีสเนยน้ำตาลนะคะโอ้ยน่ากินจัง
น่ากินเนาะ
น่ากินเหลือเกินคุณ
ใช่ชอบ sourdough เหมือนกัน
มีทั้งคาวทั้งหวานค่ะไม่ว่าจะเป็นแซลมอน sourdough ก็คือจะเป็นแป้ง sourdough นะคะกับทาท่าแล้วก็แซลมอนนั่นเองนะคะซึ่งแซลมอนเขาก็จะหมักด้วยนะหมักของทางร้านเลยแล้วมี
อ๋อเหรอ
Toast of the Town ก็จะเป็นเมนูหวานๆคุณ
อืม
คือจะเป็น sourdough กับครีมชีสแคนเบอรี่เอ่อเบอรี่แจมก็คือจริงๆแล้วปกติเราจะกินเป็นสโคนใช่ไหม
อืมอืมอืม
อืม
อันนี้ก็จะเป็นแบบอันนี้อีกนิดนึงและก็จะมีเกลือจากอุดรด้วย
อ่า
แล้วก็ยังมี ham and Mornay cheese sauce sourdough bread set นะคะประกอบด้วย sourdough โชกุปัง bread stick นอกจากนี้ยังมี passion fruit ice cream milk ice cream เครื่องดื่มนะคะ
โห
June Original ชาเขียวหมักน้ำผึ้ง
เนี่ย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 
คุณการหมักอ่ะมันขึ้นอยู่กับแบบใบชาที่เราเลือกด้วยนะ
เออ
คือถ้าหมักแบบใบชาที่เราเลือกไม่ดีอ่ะ ชามันจะขม
อ๋
ไอ้น้ำหมักอะมันจะมีความความขมกลิ่นชามันจะแบบ
อ มันจะไม่อร่อยนะ
ใช่มันจะไม่หวานกลมกล่อมหรืออะไรแบบนี้แล้วก็น้ำผึ้งที่เลือก
อืม
มีส่วนประกอบหมดของความหอมคุณแล้วก็มีจุนกระเจี๊ยบโอ้โหดีมาก
เฮ้ย
ชอบมากเลยอ่ะไอ้คอมบูชาต้อง
อืม
ต้องไปกินแล้วอ่ะเพราะว่าทำเองไม่ไหวแล้วหม้อแบบนี้แม่
อื
แม่จะสวดเลย
ไปซื้อเขาเถอะไปซื้อเขาเหอะบูม
ม
ใช่ร้านอยู่ในโครงการสวนดอกลำเจียกนะคะราชพฤกษ์นนทบุรีเปิด
อ้าว
สิบโมงถึงหกโมงเย็นนะคะเสาร์อาทิตย์นะคะเปิดถึงหกโมงครึ่ง
อื
อ่ะ
และหยุดทุกวันอังคารค่ะ
ม
หน้าบ้านเลย
จริงเหรอ
ผ่านทุกวันแต่ว่าเราไม่ได้ขับ
ย่าลองสิ
ย่า
จะไม่ย่าไม่ได้ขับเข้าไปข้างในร้านเขาน่าจะอยู่ข้างในอุ้ยเดี๋ยวต้องไปลอง
น่าไปน่าน่าลองมากเลยอยากกิน
เออเออ เพราะว่าเราชอบกินพวกคอมบูชาอยู่แล้วว่ะ
ชา จริงจริง
พูดถึงชาหมักเมื่อกี้เดี๋ยวพาไปกินร้านชาหน้าผาเขาไม่ได้อยู่ตรงหน้าผาหรอก
ยังไงคุณ
อ๋อเหรอจ๊ะ
เขาอยู่ตรงตลิ่งชัน
อ๋อ
อ๋อ
โอเค
เออแต่
เป็นอยู่ริมตลิ่งแทนไม่ได้อยู่ริมผา
แต่คือจริงๆอ่ะที่ร้านเนี้ยคือร้านชาหน้าผาเขาแตกสาขาจากเขาใหญ่
ใช่ อ๋อเขามีร้าน
เอ
อ๋อ
เขาใหญ่มาก่อน
อแล้วสาขานี้เนี่ยเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
ครับก็ตัวผงมัทฉะก็จะมาจากเอ่อเกียวโตเป็นหลักนะครับแล้วก็จะมีตัว seasonal บ้างที่มาจากหลาย ๆ เมืองเราก็พยายามคัดสรรให้มันมีความแปลกใหม่มากขึ้นครับ
จะขอแนะนำเป็นเมนูเจลาโต้เบนโตะเซตค่ะ เป็นเมนูยอดนิยม เมนูไอศครีมก็จะเป็นเมนู homemade เจลาโต้ค่ะ เราปั่นสดทุกวันค่ะ
ใครสะดวกก็สามารถแวะมาได้ครับเข้าถึงง่ายอยู่ไม่ไกลครับ
คืออย่างนี้ร้านชาหน้าผาเนี่ยสาขาเนี่ยต้องบอกก่อนคือสาขาตลิ่งชันเปิดมาแล้วประมาณสองเดือนแต่สาขาหลักของเขาอะ
ยังไง
อยู่เขาใหญ่
อุ้ยแต่ร้านน่ารักจังเลยอ่ะ
อยู่เขาใหญ่เปิดมานานกว่าสามปีแล้วค่ะที่เขาใหญ่ตัวร้านเนี่ยตกแต่งด้วยโทนไม้
คุณร้าน น่ารัก
สไตล์ญี่ปุ่นอะบรรยากาศร้านอบอุ่น homey ให้ความรู้สึกเหมือนนั่งอยู่ในแกลเลอรี่ที่ญี่ปุ่นเลยนะคะ
อุ้ยเหมือนมีแกลลี่ด้วย คุณเหมือนโต๊ะนักเรียนเลยเมื่อกี้
นี่ไงโดยมีต้นไม้แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ให้ความรู้สึกผ่อนคลายนั่งชิลหรือว่านั่งทำงานก็ได้นะคะ เอ่อถ้าไปถึงแนะนำเลยคือยามะ Signature Blend ค่ะ top ด้วยไอศครีมมัทฉะเจลาโต้ชาเขียวเป็นสูตรพิเศษจากโตเกียวรสชาติจะกลมกล่อมมากๆอันนี้น่ากิน
กินนะ
มาก
มาก
มากมากมาก
มาก
แล้วก็คือกลิ่นของเขาอะมัทฉะเขาจะเป็นโทน nutty คือโทนถั่วมีความหอมละมุนนะมีความอูมามิยืนพื้นอยู่แล้วค่ะรสจะเข้มกลางไม่หวานแล้วก็ balance ดีสุดๆนะคะแล้วก็มี clear รัตมัทฉะค่ะรสเบาไม่หวานมีความหอมชาเขียวแท้ๆสดชื่นมากๆค่ะแล้วก็จะมีอีกหนึ่งเมนูอันนี้อันนี้อันนี้
โอ้ยเข้มข้น
Orange เหรอ
sparkling ยูสุมัทฉะ
โอ้
เป็นชาเขียวผสมแยมยูสุนะคะให้ความซ่าเปรี้ยวสดชื่นคลายร้อนได้ดีมากๆส่วนอันนี้คือเจลาโต้ homemade ค่ะเป็นเจลาโต้เบนโตะเซตนะคะจะมีเป็นรสมัทฉะแล้วก็รสนม
ก็อยากกินแบบเนี้ย
มีถั่วแดงญี่ปุ่นกวนนะคะมีโมนากะมีดังโงะรสเข้มข้นเนียนอร่อยโรยด้วยข้าวคั่วญี่ปุ่นสักหน่อยโอ้โห
เอ้ย
texture คือฟินสุ สุด
อุ๊ยอยาก
คือถามยายทิพย์แล้วยายทิพย์คือไปร้านนี้แล้วล่าสุดก็คือนางแบบว่าชอบร้านนี้มากเพราะยายทิพย์ก็คือชอบมัทฉะอยู่แล้วไงแล้วร้านนี้คือถูกจริตสุดๆและอีกหนึ่งเมนูคือเป็นเจลาโต้เบนโตะเซตบีค่ะก็จะเป็นขนมปังย่างเนยอย่างเงี้ยแล้วก็แยมเนี่ยเป็นเบอร์รี่รวม
อืม ใช
แล้วก็มีเนยมัทฉะทาลงไปอีกแล้วก็มีไอศครีมเจลาโต้มัทฉะนะคะอย่าไปวันจันทร์พอเพราะวันจันทร์ร้านเขาหยุดนอกนั้นไปได้เลยนะคะเปิด
่
สิบโมงจนถึง หกโมงเย็นร้านอยู่หน้า Adele Gallery of Modern Art ค่ะอยู่บรมราชชนนีซอย หกสิบสองทับสาม เขตทวีวัฒนานั่นเองค่ะ
อ่ะ โอเคละ
เนี่ยเดี๋ยวให้ confirm
โอ้โหด
มัทฉะเป็นยังไงคะโอ้ยเจลาโต้เป็นไงคะ
ี
โอ้
ชอบเซตเบนโตะเนาะ ดีมาก
อืมอร่อยใช่ไหมโอ
เออเนาะเอออ่ะพักกันสักครู่ดีกว่า
เอ้ อ
จะไปชงมัทฉะแล้ว
ตีมัทฉะหน่อย
ตี
ติดล่าสุดฉันใช้เครื่องตี
กินกัน
เออ
อ่า
คือร้านเขาบอกว่าโอ๊ย มันไม่หอม
มันจะไม่มี
ใช่
มันต้องเป็นเซรามิก
เซรามิกแล้วก็ไม้ชุดประมาณสองสามพันน่ะจะดีเลยจะชงดีแม่สั่ง
กับไม้
พักกันสักครู่ดีกว่าค่ะ
ค่ะ
เซรามิก